สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ teacher จะมาสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ วันนี้ teacher จะมาทบทวนภาษาอังกฤษที่เราเรียนไปแล้วทั้งหมด 4 ตัว A B C D แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเด็กๆ มาร้องเพลง Sing a Song A B C Song กันก่อนนะคะ
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
เราร้องเพลงไปแล้ว A B C สัปดาห์ที่ผ่านมา teacher สอนไปแล้ว A B C D 4 ตัวนะคะ สัปดาห์นี้ teacher จะมาทบทวนให้เด็กๆค่ะ มาดูกัน อันนี้เรียกว่าตัวอะไรคะ A เป็น A เล็กและ A ใหญ่ A A apple A x ขวาน A ant มด A ambulance นะคะ A alligator A avocado A airplane A arm ตัวต่อไป B B banana B bicycle B basketball B bus B butterfly B bed B balloon B boy เด็กๆจำได้ไหมคะ อันนี้คือตัวอะไรคะ A A A apple A ant มดนะคะ อันนี้คือตัว B B boy B banana นะคะ เด็กๆต่อไป C C C clock C cat C chair C cap C cup C cow C carrot C chicken อันนี้คือตัว C นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ต่อไปตัว D D dog D doll D deer D doll D drum D donkey D doctor D dice เด็กๆจำได้ไหมคะ C D Teacher มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆระบายสีด้วย นี่เป็น A ค่ะ A apple A ant A archer A airplane A alligator B B bird B nun B balloon B banana B bear B butterfly เด็กๆระบายสีนะคะ A B C C cow C camel C cat C chocolate C car D D dog D dolphin D duck D deer D drum ระบายสี C D แล้วสัปดาห์หน้า teacher จะมาสอนภาษาอังกฤษตัวอะไร เด็กๆคอยติดตามนะคะ สัปดาห์นี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ